ดาราเซเลบริตี้คนดังตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีฉลองงานครบรอบ 2 ปี TOPONE 2nd Anniversary คลับดังระดับเอเชียก้าวสู่การเป็นคลับชั้นนำระดับโลก เหล่าดาราเซเลบริตี้ชื่อดังหลายชีวิตอาทิซันประชากร บิ๊กทศชัย อ้นณสรัน ดีเจมะตูม ติ๊กบิ๊กบาเทอร์ กิ่งอาริยา นักแสดงจากซีรีส์วายที่กำลังเป็นกระแสอย่างยุ่นภูษณุ โบ๊ทยงยุทธ ยุทธกฤษดายุทธ ป่อชวนะ และดารานักแสดงจากหลากหลายวงการอย่างคับคั่ง เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีที่ร้าน TOPONE คลับแบงคอกเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 2 ปี สำหรับงานเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีจะจัดขึ้นในวันที่ 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ งานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา เตรียมตัวพบกับเหล่าดารานักแสดงพร้อมกับดีเจระดับโลก และกิจกรรมต่างๆ มากมาย ได้ที่ TOPONE คลับแบงคอก คลับชื่อดังย่านรัชดาค่ะ
คือวันแรกอะครับ ตอนวันที่เราเปิดเนี่ยเราให้สัญญาว่าเราจะเป็นหนึ่งบนถนนธุรกิจบันเทิง ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า Top One เนี่ยสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับลูกค้าครับ ก็เลยอ่ะวันนี้ครบรอบ 2 ปีแล้วก็เลยชวนเพื่อนๆ พี่ๆ นักข่าวแล้วก็ลูกค้าเนี่ยครับเข้ามาฉลองความสำเร็จตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาครับ สำหรับธุรกิจของเราอะนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามทำให้ Top One เนี่ยครับเป็นคลับระดับเอเชีย เพื่อก้าวสู่คลับระดับโลก แล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางให้กับนักท่องเที่ยวครับ พี่บิ๊กมีอะไรเสริมไหมครับ ในเรื่องของภาค entertainment ครับ
ก็อย่าง2 ปีที่ผ่านมาเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ
ทำให้เราเป็นระดับ top ของประเทศ แล้วก็ ในโอกาสที่เราจะก้าวข้ามสู่ปีที่3เนี้ยเราก็จุดประสงค์เราเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือจะเป็น Final Destination ของ Worldwide ทั่วโลก ไม่ว่าจะ search ใน Google ก็จะเจอ Top 1 หรือว่า จะดูที่ไหนก็แล้วแต่คือ Night Club Number 1 ของประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพก็น่าเป็น Top 1 ครับผม
ครับ2 ปีแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนบ้างไหมครับ
คือตอนนี้เนี่ยครับเราจะทำเรื่อง DJ Exchange กับต่างประเทศเพื่อนบ้านเราอะครับ
ครับ <laughs>
ไม่ค่อยชินเหมือนกันครับกับ keyword
พี่ พี่พี่
จริงๆจริงๆก็จะเป็นในส่วนของexchange กับ DJ ในเอเชีย สมมุติว่า เราก็เอาของเราไป exchange ของเขาเพื่อนบ้านเราแล้วก็จะเป็นแบบสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยครับ เพื่อให้คนที่อยู่ประเทศต่างๆอ่ะรู้จักเรามากขึ้น
วันนี้ได้น้องๆมาร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นยังไงบ้างเริ่มฝั่งนู้นก่อนก็ได้อ้นเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
บ้างครับปกติ
โอ้เห็น Top One อลังการมากครับ
อืม
ชอบเวทีนี่คือแบบว่าสุดปังครับ
ครับคุณพลอยล่ะครับ
อ๋อที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองค่ะพอเวลาเครียด
บ้านหลังที่สองเลย
เวลาเครียดจากเวลาโดนข่าวดราม่ามานี่ค่ะ
คือมาปลดปล่อยที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่มาที่นี่ค่ะนี่คือบ้านหลังที่สองค่ะมาหาความสุขได้ที่นี่แล้วก็แสงเลเซอร์อลังการมากเลยนะคะพี่บ๊อบ
ติดใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ติดใจ Top One ก็คือติดใจไฟค่ะติดใจพี่บ๊อบค่ะเพราะว่า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
มาที่นี่ที่ไรก็จะมีแบบว่าการบริการที่ดีเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ
ส่วนตัวซันเองล่ะครับเป็นไงบ้าง
ครับ
พอได้มาเยือนที่นี่แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้สวยมากพี่เหมือนมางาน festival เลยอะ
ครับ
นะเออสวยจริงๆเวทีสวยแล้วก็ที่สะดวกสบายมาก สวยงาม
ครับผม
จริงจริงๆก็อยากจะเสริมซันนะครับอีกหนึ่งเป้าหมายของเราคือเราอยาก สร้างงาน music festival ซึ่งคุณไม่ต้องไปดู festival ที่ไหนคุณสามารถมาเที่ยวที่นี่แล้วเจอ production แล้วก็แนวเพลงแบบ festival ได้ทุกวันครับผม
คือมี plan แล้วใช่ไหมครับที่จะสร้าง festival ที่นี่
ใช่ครับผม
ไฮไลท์หลักของที่นี่คืออะไรเลยอะครับที่จุดเด่นที่แบบนักท่องเที่ยวจะต้องมาเจอมาสัมผัสให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามผม ผมชอบเลเซอร์ที่นี่นะ
เหมือนกันเลย
<laughs> ภูมิใจนำเสนอเลยครับ
เลเซอร์สวย
ต้องลองมาดูครับลองมาดู production ขนาดนี้ผมว่าทุกคนน่าจะ happy ครับ
คือผมว่าเนี่ยธุรกิจ entertainment ในเมืองไทยอะครับค่อนข้างมีชื่อเสียงใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มเปิดประเทศแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียนเราอยู่เสมอครับครับผม ครับผมเรื่องการเข้ามาใช้บริการเนี่ยเราก็มีการตรวจ ATK ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มาตรการความปลอดภัยเราก็มีอยู่แล้วครับผม เที่ยว Top One สบายใจได้ครับ
ครับนั้น
คือถ้าเกิดว่านึกถึงแนวเพลงแบบ festival
ครับ
นึกถึงความสนุกนึกถึง production ที่แบบยิ่งใหญ่ตระการตาเนี่ยผมว่า Top One ต้องเป็นหนึ่งในใจคุณครับขอเรียนเชิญครับ
จริงๆ concept เราคือ Beyond the Limit นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสประสบการณ์แบบ Beyond นะครับ เราก็จะไม่หยุดพัฒนาครับผม จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ สัญญาครับ
ติดตามใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดตาม
พี่บ๊อบเลย
สามารถ search ชื่อเรานะครับ Top One Club BKK ได้ทั้ง Facebook IG แล้วก็ทาง TikTok ครับผม YouTube ก็มีนะครับ
ครับ